สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Azur Lane นะครับ พวกคุณสังเกตไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนไป skin ยังไงล่ะ skin มิคาสะที่ผมอยากได้ มันก็ได้เสียที ไม่แปลกหรอกนะ เพราะผมเติมไปเมื่อวานเองแหละ ก็หมดเงินไปนิดหน่อย สองร้อยกว่าๆเอง เอิ่ม แล้วก็มี skin หนึ่งอะแหละ ไม่ใช่รูนฮิเอก็ไม่ใช่ เทียพีทนะครับ เป็น skin ไลท์ ทู ดี นะครับ อู้ ดูสิครับมันสุดยอดมาก ถ้าแตะตรงนี้ของเธอก็จะ อืม เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ผมลืมเลยว่า เรามาทำสิ่งที่สำคัญที่ว่าอ๋อ ใช่ ผมจะมาบอกว่า แล้วในวันนี้ที่ผมกำลังจะพูดนั่นก็คือ น้ำมันเงินแล้วก็เพชรนะครับ ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า เราไปเริ่มตั้งแต่น้ำมันกันเลยดีกว่านะครับ เอาละเริ่มเลยดีกว่า น้ำมันสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือ คุณสามารถเอาน้ำมันมาซื้อของพวกนี้ได้เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับเราตัวละครที่คุณอยากเพิ่มเวล แล้วคุณสามารถที่จะเอามาลงด่านเนื้อเรื่องก็ได้นะ หรือไม่ก็ด่านเนื้อเรื่องเสริมพวกนี้ นี่ หรือไม่ก็ไปฟาร์มด่านอีเวนท์ที่ด้านขวา แบบนี้ อย่างที่สองคือเงิน เงินสามารถทำอะไรได้บ้าง มา เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง เงินสามารถเอามาซื้อของในร้านค้าได้ เฉพาะบางร้านเท่านั้น แล้วเงินสามารถเอามาอัปเกรดดาวตัวละครเหล่านั้นได้ ปิง แล้วเงินสามารถเอาไปอัปเกรดของได้ ปิง แล้วเงินสามารถเอาไปสุ่มได้ แต่ต้องมีคิวด้วยนะ อย่าลืมล่ะ อย่างที่สามคือเพชร เพชรสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง คุณสามารถเอาเพชรมาซื้อน้ำมันได้ หรือไม่ก็เอาเพชรมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้นะ แล้วคุณก็สามารถเอาเพชรมาซื้อของพวกนี้ก็ได้นะ อู้ มีให้เลือกหลากหลายแฮะ แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาเพชรของคุณมาซื้อพวก skin ให้เรือที่คุณชอบได้นะ แต่เราขอแนะนำเป็นไลท์ทูดีมากกว่า เพราะมันจะคุ้มค่า เป็นยังไงบ้างครับกับสามอย่างที่ผมพูดไป ทั้งน้ำมันเงินแล้วก็เพชร ถือว่าดีนะ เออ ก็แค่มาแบบเล่าๆเรื่อยเปื่อยแหละ ไม่มีอะไรมาก <laughs> สิบอันดับเรือที่ชอบโปรดรอหน่อยนะ นานละ แตะตัวละครเล่นแป๊บ นี่ดูสิ สวยนะ แต่มิกาสะเธอเยี่ยม เอ้ย แป๊บนึง ก่อนที่จบคลิป รอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันผ่านไปกี่วันละ สิบอันดับเรือที่ผมชอบ มันพูดมาตั้งแต่วันไหนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาก่อน รอก่อน รอก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง นี่ไง เจอละ ผ่านมา สี่สิบสอง วัน แล้ว สิบเจ็ด โอ้ย เกือบสองเดือน เฮ้ย เดือนกว่าๆเอง ยังไม่ถึงสองเดือนหรอก <laughs> อดทนรอหน่อย <laughs> รู้ว่ามันนาน ขอท่านผู้ชมอย่าเพิ่งแห้งตายกันตอนนี้ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากละ ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ เอ้ยไม่ใช่ เล่าเกี่ยวกับว่าสามอย่างที่ผมพูดไปว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างก็ อืม ก็ดี ก็ โอเค จบคลิปดีกว่า มันไม่มีอะไรจะพูดละ บาย มิกาซะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอในสุดยอด